รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมอบรถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดีจากการตักไข่สวรรค์ นักแสวงโชคแห่ขอเลขเด็ดควายลูกกรอกน้ำหนักแค่900 กรัม อ่างทองไฟเบอร์ออกบูธเปิดตัว Hi Internet ค่ายเน็ตใหม่ แรงสะใจด้วยอุปกรณ์สุดล้ำสายใยแก้วนำแสงในงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทอง ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในทันข่าวอ่างทองเวลา 17 นาฬิกา สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับทันข่าวอ่างทองในเวลา 17 นาฬิกานะครับกับผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองผ่านทาง Facebook Live ACTV News และทางช่อง 8 Angthong Channel ครับ มาติดตามมาที่ข่าวแรกกันเลยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมอบรถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดีจากการตักไข่สวรรค์ เมื่อคืนที่ผ่านมาณบริเวณหน้าสนามสารกลางจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนางทักษณิพรปุตระเสรณีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและข้าราชการสังกัดกระทรวงการคลังร่วมเป็นเกียรติในการมอบรถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดีในการจัดงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2561 สำหรับร้านมัจฉากาชาดมีประชาชนให้ความสนใจรุ้นรับของรางวัลในแต่ละค่ำคืนเป็นจำนวนมากซึ่งในวันนี้มีผู้โชคดีที่ซื้อบัตรตักไข่สวรรค์เพียง 800 บาทได้ทั้งรถจักรยานยนต์และรถจักรยานคือนายธนทัศน์สารางามอายุ 50 ปีอยู่บ้านเลขที่ 80/3 หมู่ที่ 3 ตำบลบ่อแร่อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองโดยนายวีรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยนางทักษณิพรปุตระเสรณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง คณะกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ร่วมเป็นเกียรติในการมอบรถจักรยานยนต์ให้กับผู้โชคดีในวันนี้ ซึ่งงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2561 สำหรับร้านค้ากาชาดมีรางวัลใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า รถจักรยานวันละ 100 คัน และของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย โดยไม่มีการเก็บของรางวัลไว้แต่อย่างใด เพื่อเป็นการตอบแทนประชาชนผู้มีอุปการะคุณ ที่สนับสนุนกิจการของกาชาดด้วยบัตรราคาเพียงใบละ 20 บาท ส่วนสลากกาชาดนั้นจะจำหน่ายใบละ 100 บาท โดยจะมีการออกสลากในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2561 รางวัลที่ 1 เป็นทองคำแท่งน้ำหนัก 20 บาท รถจักรยานยนต์และของรางวัลมากมาย
100 คันนะที่พวกเราชาวจังหวัดอ่างทองจะได้รับเข้าไปอยู่ทีวี
นักร้องกิตติมศักดิ์ข้าราชการและวิสาหกิจภาคเอกชน และสื่อมวลชน ร่วมร้องเพลงเพื่อการกุศล หารายได้สนับสนุนเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง
ร่วมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ แต่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวดายภายใต้แสงจันทร์ สุดสกาวดวงดาวแพรวพราวนับหมื่นร้อยพัน
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่บริเวณเวทีกลางงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2561 ณ ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัดอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในการประกวดร้องเพลงของนักร้องกิตติมศักดิ์ นำโดยนายสมยศพุ่มน้อย ปลัดจังหวัดอ่างทอง ข้าราชการและวิสาหกิจภาคเอกชนและสื่อมวลชน เพื่อหารายได้สมทบเข้ากิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง และเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทอง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน หลังจากนักร้องกิตติมศักดิ์ทุกท่านได้ร้องเพลงจบเป็นที่เรียบร้อย นายวีรวุฒิปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ได้เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรให้กับนักร้องทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2561 เพื่อหารายได้สมทบเข้ากิจกรรมของเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองอีกด้วย สำหรับกิจกรรมการประกวดร้องเพลงในเวทีกลางประกอบไปด้วย ในคืนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เป็นกลุ่มของข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข และในคืนวันที่ 3 กุมภาพันธ์ เป็นกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านที่มีความประสงค์จะร้องเพลงประกวด ตรวจสอบดูว่าท่านเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มไหน ก็ไปติดต่อสมัครร้องในกลุ่มนั้นๆได้ ซึ่งในแต่ละคืนนั้น งานกาชาดและของดีเมืองอ่างทอง โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2561
มาอยู่เมืองที่อยากรุ่งเรืองให้ไปอยู่วิเศษอยากโกงกินเป็ดให้ไปอยู่โพทองยังมีชื่อก้องให้ไปอยู่แสวงหาที่อยากก้าวหน้าต้องมางานกาชาดอ่างทอง
โอ้ งจะเด็ดบัวบาน รวนคิดนานห่วงเจ้าของ ใจเหมือนจึงโลมโลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองประตู
ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับ มอบดอกกุหลาบสีขาวนะครับต้องบอกว่า ต้องถามแฟนเพลงเขาก่อน
สุดยอดครับ
วันนี้เราไม่มีเวลาเรา มี
แฟนคลับเยอะ
แฟนคลับเยอะ ฝรั่งร้องเพลงดีมากเลยอ่ะ
ป.1 ครับป.1 นะ
นะ
ครับจากคำเมืองนะครับ
พอครับจะร้องอีกสักเพลงไหมครับผมชอบจังเลยเพลงนี้ พอ
กิตติมศักดิ์ทุกท่านนะครับ โชติ ชายเกศสุริโย ให้คุณวรดีคุณหมอปรารถนา ท่านคณาจารย์คุณปิยธิดาเหวยศรีคุณมนูนหวังดี คุณสาย ท่านหัวหน้าสมัยผอ.วินัยนะครับ น้องธนทัพทิมเขียว ครับตอบอ่างทองของเราครับ
คุณสมยศพุ่มน้อยครับปลัดจังหวัดอ่างทองครับ
ได้รับ
โอ้โหสุดยอด
ถ้วยรางวัลนะครับพร้อมเงินสด 5,000 แล้วก็เกียรติบัตรครับ
จังหวัดอ่างทองจัดอบรมโครงการด้านการบริหารจัดการตลาดประชารัฐจังหวัดอ่างทอง ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนายวีรวุฒิอุตรเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการอบรมด้านการบริหารจัดการการตลาดประชารัฐจังหวัดอ่างทองโดยมีนายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนางสาวชมัยพรอภัยจิตหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอ่างทองพร้อมด้วยพ่อค้าแม่ค้าที่ลงทะเบียนตลาดประชารัฐทุกประเภทเข้าในการอบรม นายประมวลมุ่งมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าจังหวัดอ่างทองได้รับลงทะเบียนผู้ประกอบการที่ประสงค์เข้าโครงการตลาดประชารัฐเมื่อวันที่ 10-30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมได้จัดทำพิธีเปิดตามนโยบายรัฐบาลและได้มีการแต่งตั้งผู้บริหารจัดการตลาดหรือเรียกว่า CMO ทำหน้าที่ในการกำกับดูแลส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการตลาดเพื่อเป็นการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ของตลาดและผู้ประกอบการภายในตลาดเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จังหวัดอ่างทองจึงได้จัดโครงการอบรมครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการได้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการขายการตลาดบัญชีรายรับรายจ่ายสำหรับใช้ในการประกอบวิชาชีพทั้งให้ผู้บริหารจัดการตลาดและเจ้าของตลาดได้รับทราบเกี่ยวกับเทคนิคการพัฒนาตลาดบรรจุภัณฑ์การส่งเสริมการตลาดเพื่อต่อยอดให้เกิดการพัฒนาและเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการตลาดประชารัฐของรัฐบาลและจังหวัดอ่างทองในการสนับสนุนส่งเสริมการตลาดประชารัฐให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
ประชารัฐ เพราะตรงนี้จะมี
นักแสวงโชคแห่ขอเลขเด็ด ควายลูกกอกน้ำหนักแค่ 900 กรัม ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนักแสวงโชคว่าที่คาวบอยฟาร์มเลขที่ 23/1 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองแม่ไก่ อำเภอบัวทอง จังหวัดอ่างทอง ว่ามีควายเพศเมีย ชื่อทองกวาว อายุ 5 ปี ได้คลอดลูกควายเป็นลูกกอก มีน้ำหนักแค่ 900 กรัม และมีนักแสวงโชคที่รู้ข่าวเดินทางมาขอเลขเด็ดอย่างไม่ขาดสาย เมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงคาวบอยฟาร์ม พบว่ามีนักแสวงโชคต่างจุดธูปไหว้ควายลูกกอกที่วางไว้ในถาดรองด้วยใบเงินใบทอง พร้อมธนบัตรใบละ 100 บาทจำนวน 9 ใบ และธนบัตรใบละ 20 บาทอีก 1 ใบ ซึ่งเป็นเงินที่นักแสวงโชคถวายให้ควายลูกกอก ซึ่งนักแสวงโชคต่างคนต่างหยิบโทรศัพท์มาส่อง และถ่ายรูปควายลูกกอกเพื่อหาเลขเด็ด ทางด้านนายวิสุทธ์หรือหมอดำแจ่มจันทร์อายุ 51 ปีกล่าวว่า ตั้งแต่เป็นหมอทำคลอดให้สัตว์มากว่า 15 ปี ยังไม่เคยเห็นลูกควายตัวไหนคลอดออกมาแล้วตัวเท่านี้เลย ทั้งๆที่แม่มันก็อายุครบกำหนดแล้วด้วย ส่วนนายชาวริตนุสติ เจ้าของแม่ควายทองกาวกล่าวว่า ท้องนี้เป็นท้องแรก แต่เมื่อครบกำหนดได้ตามที่หมอดำมาทำคลอดให้กับนางทองกวาว ซึ่งเมื่อเวลา 19.29 นาฬิกาแม่ทองกาวก็ได้คลอด พบว่าเป็นลูกควายที่เกิดมาเป็นลูกกรอก น้ำหนักเพียง 900 กรัม แต่มีอวัยวะครบ 32 ซึ่งน่าแปลกมากที่ลูกควายจะมีตัวแค่นี้เอง
ไม่รู้ใส่เราใส่ไป900ใครเขาใส่อีกเราก็ไม่รู้
อ่างทองไฟเบอร์ออกบูธเปิดตัวไฮอินเทอร์เน็ต ค่ายเน็ตใหม่แรงสะใจด้วยอุปกรณ์สุดล้ำ สายใยแก้วนำแสง ในงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทองประจำปี 2561 ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่าบริษัทอ่างทองไฟเบอร์จำกัด ได้ออกบูธเปิดตัวไฮอินเทอร์เน็ต ค่ายเน็ตน้องใหม่ที่อัดแน่นด้วยคุณภาพและความเร็วที่สะใจ โดยใช้สายใยแก้วนำแสงมาสร้างความเสถียรให้อินเทอร์เน็ตในบ้านคุณ โดยการจัดบูธพร้อมกิจกรรม โปรโมชั่นเร้าใจในงานกาชาดและของดีเมืองอ่างทอง ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26-4 กุมภาพันธ์ 2561 สำหรับไฮอินเทอร์เน็ตของอ่างทองไฟเบอร์ ถือเป็นค่ายอินเทอร์เน็ตน้องใหม่ที่ใช้สายใยแก้วนำแสง 100% ทำให้อินเทอร์เน็ตมีความเสถียรสูงมาก นอกจากนี้ยังมีทีมช่างพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยให้บริการในพื้นที่อำเภอเมืองอ่างทอง ผู้ที่สนใจสามารถติดตั้งและประสานงานติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 095-957-9702 หรือจะมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทอ่างทองเคเบิลทีวีจำกัด ตั้งอยู่ทางเข้าตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองครับ
บอกเลยว่าเขา 1,000 คะแนน 1,000 บาทครับสีชมพู 500 บาท แล้วก็สีแดง 100
100ค่ะ 100
พอตมาอีกแล้วนะครับโอ้รางวัลแจ็คพอตมาตลอดเลยครับพี่น้องครับอย่าช้าครับอย่าลังเลครับรางวัลแจ็คพอตพี่น้องที่จะได้แก่ พัดลมหมายเลข34โอ้โห
ครับคุณผู้ชมมาติดตามราคาเนื้อสัตว์และผักตลาดเกษตรสุพรรณประจำวันนี้กันครับ หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ110 บาทไก่บ้านราคากิโลกรัมละ100 บาทปลานิลกิโลกรัมละ40 บาทไข่ไก่เบอร์0แผงละ100 บาทเบอร์1แผงละ90 บาทส่วนราคาขายส่งผักนะครับผักคะน้าต้นราคากิโลกรัมละ40 บาทแตงกวากิโลกรัมละ30 บาทผักชีกิโลกรัมละ50 บาทมะนาวเบอร์กลาง100ผลต่อ130 บาท คุณผู้ชมครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับคุณอนันต์ เอี้ยวสุวรรณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับผมอนันต์ เอี้ยวสุวรรณครับ เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวแรกในวันนี้นะครับไปกันที่นี่ครับที่โรงพยาบาลชัยโยอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองกันครับ โดยเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาโรงเรียนผู้สูงอายุอำเภอชัยโยได้จัดงานปีใหม่ผู้สูงอายุครับมีนายวีรวุฒิปุตระเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานเปิดงานครับ โดยในช่วงเช้าก็มีการทำบุญตักบาตรเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่นอกจากนี้ยังมีการมอบของรางวัลให้ผู้สูงอายุอีกด้วยครับ แต่ไฮไลท์ของงานนี้มาอยู่ตรงนี้ครับการแสดงของผู้สูงอายุ ดูครับอายุแต่ละคนจะบอกว่ารุ่นใหญ่ก็พูดไม่ได้เต็มปากครับต้องบอกว่ารุ่นผู้เฒ่าเลยครับแบบนี้ เพราะแต่ละคนอายุรวมกันไม่น้อยกว่าพันปีแน่นอนครับ การแสดงดังกล่าวเป็นการเต้นรำวงฉบับโรงเรียนผู้สูงอายุครับดูครับ แต่ละคนเต้นไปยิ้มไปมีความสุขครับ แต่งานนี้มีผู้ว่ามาด้วยต้องเชิญมาเต้นด้วยกันครับ ดูครับลีลาการรำวงของท่านผู้ว่าแม่ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เก็บข่าวมาเล่าเรื่องข่าวต่อมานะครับไปกันที่นี่ครับที่ตลาดย้อนยุคหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองครับ โดยที่พ่อค้าแม่ค้าตลาดย้อนยุคที่ขายอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองได้รวมกลุ่มการจัดพิธีทำบุญเพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและแก่ตลาดครับ แต่อยู่ๆก็มีคุณลุงท่านหนึ่งครับถือแผงลอตเตอรี่เข้ามาขายครับ แต่มันน่าแปลกตรงนี้ครับคุณลุงคนดังกล่าวจะสวดคาถาให้กับลูกค้าเกือบทุกคนเลยครับแม่ หรือแกจะเป็นเกจิเก่าที่สึกออกมาหรือเปล่าสงสัยซะแล้วครับแบบนี้ เมื่อสอบถามก็ได้ความว่าคุณลุงคนดังกล่าวนะครับชื่อนายปัญญาเอกจีนหรือคุณลุงเล็กอายุ76ปีครับ คุณลุงเล็กบอกว่าแกเพิ่งเริ่มขายลอตเตอรี่ได้เพียง4ปีครับแต่ด้วยความที่นับถือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงมากครับจึงนำบทสวดมนต์ของท่าน มาสวดให้กับลูกค้าที่มาซื้อกับตน แล้วก็มีคนถูกรางวัลตลอดจึงมีลูกค้าประจำมากมายครับโดยจะขายอยู่ในเขตอำเภอเมืองอ่างทองแม่เทคนิคการขายดีเยี่ยมแบบนี้เปิดสำนักลอตเตอรี่เลยไหมครับคุณลุง
นะครับวันนี้วันที่ 9 มกราคมนะครับก็ถือเป็นวันดีเลขสวยนะครับเป็นการเปิดเป็นวันพระด้วยนะครับวันนี้ แรม 8 ค่ำนะครับแรม 8 ค่ำนะครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นการฉลองศกใหม่นะครับในปี 2561 นะครับโดยสังฆทานนะครับ ต่อไปคงจะเจริญก้าวหน้านะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีดีนะครับวันดีด้วยวันที่ 9 นะครับ
พบกับเก็บข่าวมาเล่าเรื่องกับผมอนันต์ เอี้ยวสุวรรณได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บริษัทอ่างทองไฟเบอร์มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้ Hi Internet นะครับสำหรับโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่นะครับเมื่อลูกค้าใช้ติดตั้ง Hi Internet นะครับสามารถทดลองใช้ฟรีได้ 1 เดือนนะครับอยู่ที่ความเร็ว 20/7 เมกะไบต์นะครับเสียรายเดือนเพียงเดือนละ390 บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับสนใจสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ต่อไปจากการติดตั้งเน็ตเราจะไม่มีการใช้ฟรีนะครับทดลองใช้ฟรี 1 เดือนนะครับหรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 035613999 095-957-9702 ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามทันข่าวอ่างทองได้ในเวลา 17 นาฬิกานะครับผ่านทาง Facebook Live ACTV News แล้วก็ทางช่อง 8 Angthong Channel นะครับสำหรับรีรันในเวลาเที่ยงคืนตี 4 9 นาฬิกาและ 14 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นครับ จบข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพบกับคลิปน่ารักน่ารักนะครับของทางทีมข่าวที่จัดมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ผมเฉลิมศักดิ์บุญประคองและทีมข่าวทันข่าวอ่างทองนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ